สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ค่ะแม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะวันนี้อากาศดีแห้งแห้งค่ะ เอฟ ซี ฝนตกลิ้นตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ ยังบ่หยุดลิ้นเลยจ้า ทางบ้านไผฝนตกนะคะเนาะ ให้พากันดูแลรักษาสุขภาพได้เด้อเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวอากาศเย็นเดี๋ยวอากาศร้อนเนาะค่ะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพกันแน่จ้าเนาะ เอาคลิปนี้แม่เพ่นก็จะมานำเสนอแนวทางเนาะค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะแล้วก็ของพ่อเกลียง ตาปากน้ำโพเลขเขาฝากมา อาจารย์สวัยแม่ลิ้วและสุดใจพารวยนะคะฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เอฟ ซี อ่ามี เอฟ ซี ถามแม่เพ่นมาว่า F อ่า อาจารย์ต้อยเพิ่น บ่ได้ให้แนวทางแม่เพ่นแล้วเพิ่นไปให้อ่าอยู่ช่องน้ำเชียหรือว่าช่องเบาแหลมบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้ค่ะเนาะเพิ่นอันแม่เพ่นคุยกับเพิ่นแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าขอหยุดพักก่อนเพิ่นก็ เพิ่นก็หยุดอีหลีเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้ บัดนี้เพิ่นก็กลับมาแล้วค่ะ รัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะให้มาสามคู่เน้นๆนะคะ เอฟ ซี เข้าที่สามหกเนาะบ่เพิ่นให้มาสามคู่แล้วก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเลขเนาะตั้งแต่ต่องวด งวดนี้จะได้มาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะมาลงให้เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องใดอาจไปเป็นแนวทางกันส่วนของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาเนาะเลขของเพิ่นกับเขาคือกันเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะมานำเสนอเนาะรัฐบาลไทยเพื่อไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เอฟ ซี เนาะเอา กระเบาหลายใหญ่ห่างมาเบิงตัวเลขผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะว่าจะมาตัวนี่เนาะผลแนวทาง ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะวันที่ สิบเจ็ด นอยพิเศษบนออกที่ ศูนย์เก้าแปด ล่างออก ศูนย์เก้า นะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ เก้าห้าเก้า ล่างออก สองสอง ส่วนนอย วี ไอ พี บนออก สี่แปดหนึ่ง ล่างออก ศูนย์แปด นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาเบิงน้ำกันค่ะ เมื่อวานนี้ของสุดใจพารวยให้มาวิ่งลูดบนล่าง สอง ตัวเดียวเนาะค่ะสองมาค่ะ มาเบิ้ลเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้เนาะสองมาอยู่ค่ะ แต่ว่าจับคู่บอเขาค่ะ ส่วนของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้วิ่งลูดให้สองตัวเดียวเนาะสองมาค่ะ จับคู่ให้เขาที่ศูนย์เก้าหรือว่าเก้าศูนย์เนาะ นอยพิเศษค่ะ ส่วนตัวประกบมาด้วยกันก็คือแปดหนึ่ง บนของนอย วี ไอ พี และแปดศูนย์ล่างของนอย วี ไอ พี เนาะแล้วก็แปดเก้าเนาะค่ะตัวประกบมาด้วยกันทุกตัวเลยเนาะทุกคู่เลยจับคู่เข่าแค่น้อยเดียวนะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของแม่เลี้ยวให้วิ่งลูดสามกับห้านะคะวิ่งลูดมาที่ห้าจับคู่ให้โบเข่านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ค่ะ หลุดเนาะค่ะหลังจากเข้ามาเจ็ดงวดเจ็ดวันติดต่อกันเนาะค่ะงวดที่แปดหลุดนะคะแต่เลขบินก็ยังมาอยู่คือเก่านะคะก็คือแปดศูนย์กับแปดหนึ่งนอย วี ไอ พี เนาะค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลขออกแปดศูนย์หนึ่งแปดเนาะถ้าเพิ่นจับคู่ให้ถูกก็จะเข้าอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่รุดนะคะ เอฟ ซี เลขวินยังมากคือเก่านะคะของพ่อเกลียงค่ะเนาะ บนล่างพร้อม ส่วนฮานอยของตาปากน้ำโพฮานอยแยก นอยพิเศษรุ่นหกกับเก้าเนาะเก้ามาค่ะทั้งบนและล่างแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะส่วนนอยปกติเจ็ดกับศูนย์บอมานะคะส่วนนอย วี ไอ พี สองกับห้าค่ะบอมาค่ะบอเข่าเนาะค่ะของตาปากน้ำโพเข้าแค่รูด ตัวเดียวนอยพิเศษนะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอยรวมตาให้สองกับห้าตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะฮานอยรวม จับคู่ให้เขาที่ห้าเก้าตรงๆบนของนอยปกติค่ะเนาะ ฮานอยรวมก็เข้าหนึ่งนอยนะคะวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะ ส่วนฮานอยอ่าแยกของเลขเขาฝากมาเมื่อวานนี้นอยพิเศษสองกับสามบอมาค่ะแล้วก็นอยปกติสามกับสี่ก็บอมาเนาะค่ะนอย วี ไอ พี แปดกับเก้ามาที่แปดเด้งบนล่างเนาะค่ะ แปดหนึ่งและแปดศูนย์เนาะค่ะนอย วี ไอ พี เด้งบนล่างนะคะของเลขเขาฝากมาเนาะนี่ค่ะคนสำหรับคนทุนน้อยนะคะ เอฟ ซี เนาะของ เลขเขาฝากมาค่ะ เอาได้ครบจบทั้งทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกสำนักแล้วเมื่อวานนี้เนาะผลงานฮานอยค่ะมาอาตามเอาแนวทางฮานอยของวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดวันนี้กันต่อเลยเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้วอาจารย์ต้อยนำโชคที่ทุกคนรอคอยเนาะวันนี้เป็นวันแรกที่อาจารย์ให้มานะคะ เอฟ ซี วันนี้อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาฮานอยวิ่งลูดบนล่างที่แปดกับเก้าทั้งสามนอยนะคะ เอฟ ซี จับคู่ไฮซี่คู่เนาะค่ะก็คือสองแปด แปดสอง สามแปด แปดสาม หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งและสามเก้า เก้าสามนะคะให้สี่คู่เนาะค่ะกับไฮพร้อมค่ะแล้วก็เลขวินมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะเนาะ งวดเมื่อวานนี้เพิ่นยังบ่ให้มามื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะเนาะหลังจากเพิ่นหยุดให้เป็นสองสามอาทิตย์แล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เพิ่นให้มาค่ะ เอฟ ซี ให้มาฮานอยรวมวันนี้เนาะสามนอยค่ะ วิ่งลูดบนล่างก็คือแปดกับเก้านะคะ จับคู่ให้สองแปด แปดสอง สามแปด แปดสาม หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง สามเก้า เก้าสามเด้อจ้ะเนาะส่วนเลขวินก็จะมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามค่ะเนาะได้แล้วเนาะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี ของสุดใจพารวยค่ะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างที่สี่เม็ดเดียวนะคะสี่เม็ดเดียว จับคู่ที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกค่ะเนาะของสุดใจพารวย ส่วนเมื่อวานนี้ สุดใจพารวยทำผลงานออกมา ได้ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเนาะเข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บอเขานะคะ ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งลูดตัวเดียวก็คือสี่เนาะสี่บนล่างสามน้อยนะคะ จับคู่ที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหกค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้หกคู่ค่ะเนาะเอาได้แล้ว เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ต้อยนำโชคและสุดใจพารวยวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้กันต่อเลยเนาะแคปหน้าจอเด้อวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านทุกคนนะคะเนาะได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยค่ะ วันนี้ฮานอยรวมอาจารย์สวัยวิ่งลูดบนล่างเก้าเม็ดเดียวนะคะ ตัววิ่งตัวลูดตัวเดียวมาเก้าเม็ดเดียวค่ะ ตัวประกบมีสาม สี่ หก เจ็ด แปดเนาะวันนี้จับคู่ออกมาให้ได้มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็แปดสาม แปดสี่ แปดหก และแปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดที่บ่มักที่จับคู่ให้ให้ไปเลือกจับคู่เอาเองเด้อเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์สวัยให้วิ่งลูดตัวเดียวมาสองเนาะสองมาเนาะจับคู่ให้เขาหนึ่งน้อยก็คือเก้าศูนย์หรือว่าศูนย์เก้าน้อยพิเศษหนึ่งน้อยนะคะ ส่วนตัวประกบมาด้วยกันทั้งหมดทุกตัวเลยเนาะมาทั้งสามน้อยเลยนี่ค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะมีเขามีหลุดจับคู่กับมีเขามีหลุดคือกันเนาะเอาได้แล้วส่วนวันนี้อาจารย์สวัยให้วิ่งลูดที่เก้าตัวเดียว ตัวประกบก็จะมีสาม สี่ หก เจ็ด แปดจับคู่ให้เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดสาม แปดสี่ แปดหก และแปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เนาะของอาจารย์สวัยค่ะได้แล้วเนาะไปต่อกันที่ ของพ่อเกลียงค่ะฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างสี่กับห้าเด้อจ้ะเนาะเลขวินก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า หกค่ะเนาะ ชุดเน้นจะมีสอง ห้า สอง หก สี่ ห้าแล้วก็ห้า ห้า สาม สี่ สาม ห้าส่วนชุดรองสองคู่ก็คือหก สามและหก สี่ค่ะเนาะของพ่อเกลียงนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะวิ่งลูดหลุดนะคะ เอฟ ซี หกกับเจ็ดบ่มากค่ะตัววิ่งตัวลูดเนาะแต่ตัวประกบหรือว่าเลขวินชุดเลขวินของเพิ่นมาน้ำกันอยู่เนาะค่ะก็คือแปดหนึ่งและแปดศูนย์เนาะของนอย วี ไอ พี เด้งบนล่างนะคะแต่ว่าจับคู่ให้ก็หลุดเนาะเมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่เพิ่นจับคู่เน้นๆมาให้ เจ็ดมือเขาติดต่อกันเนาะมือที่แปดหลุดนะคะแต่ว่าเลขวินยังมาน้ำกันอยู่เนาะเอาส่วนมื้อนี้พ่อก็ให้วิ่งลูดที่ สี่กับห้าเด้อจ้ะเนาะ เลขวินก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า หกจับคู่ชุดเน้นสอง ห้า สอง หก สี่ ห้า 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 สาม สี่ สาม ห้าแล้วก็ชุดรอง หก สามและหก สี่นะคะ เอฟ ซี ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะฮานอยรวมวันนี้ของอาจารย์สวัยและพ่อเกลียงนะคะเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะวันนี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ เอาได้แล้วค่ะของอาจารย์สวัยและพ่อเกลียงค่ะไปต่อกันเนาะค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วนะคะวันนี้ฮานอยรวมแม่ลิ้วให้มาวิ่งลูดที่หนึ่งกับสี่จับคู่ชุดเน้นก็คือสี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก แปด สี่ชุดล่องสาม หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หนึ่งกันเบิ้ลสาม สาม แปด แปดและเก้า เก้านะคะ เอฟ ซี มือใดฮานอยที่แม่ลิ้วให้ กันเบิ้ลมาเลขจะมีเบิ้ลพร้อมบานเนาะ กันบ่เข้าของเพิ่นก็จะไปเบิ้ลตัวอื่นจังซี่นะเนาะ เอฟ ซี เอาส่วนเมื่อวานนี้แม่ลิ้วให้วิ่งลูดสามกับห้าตัววิ่งตัวลูดเข้าที่ห้าอยู่แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะเมื่อวานนี้แม่ลิ้วจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งลูดที่หนึ่งกับสี่จับคู่ที่ชุดเน้นสี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก แปด สี่ชุดรองสาม หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หนึ่งกันเบิ้ลสาม สาม แปด แปดและเก้า เก้านะคะเนาะ ได้แล้วเนาะของแม่ลิ้วค่ะฮานอยรวม ก็มาต่อที่ เนี่ยฮานอยรวมของตาปากน้ำโพนะคะ เอฟ ซี วันนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดที่สี่กับเจ็ดจับคู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก และเจ็ดเจ็ดเนาะฮานอยรวมตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะจับคู่ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะเนาะตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวค่ะจับคู่ให้เข้าที่ห้าเก้า ของนอยปกตินะคะห้าเก้าตรงๆของนอยปกติค่ะส่วนวันนี้ฮานอยรวมตาก็ให้วิ่งรูดที่สี่กับเจ็ด จับคู่ที่สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่แล้วก็สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะเอามาเบิ่งแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมแม่ลิ้วและตาปากน้ำโพวันนี้กันเลยเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะฮานอยรวมแม่ลิ้วและตาปากน้ำโพวันที่สิบแปดวันนี้นะคะเนาะได้ไปแล้วค่ะ ของแม่ลิ้วและฮานอยรวมตาปากน้ำโพเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ เอามาต่อที่ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะฮานอยแยก อันดับแรกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูดหนึ่งกับสี่วันนี้เนาะจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่สี่ สี่เจ็ดแล้วก็นอยปกติรูดที่สามเออสี่กับเจ็ดจับคู่ที่สี่สาม สี่หก เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกส่วนฮานอย วี ไอ พี รูดเก้ากับสองจับคู่ที่เก้าหก เก้าเก้า สองหกและสองเก้าเนาะของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็ นอยพิเศษเข้าตัวรูดเก้าเนาะค่ะเก้ามาทั้งบนและล่างเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าส่วนนอยปกติเจ็ดกับศูนย์บ่เข้าหลุดเนาะและนอย วี ไอ พี สองกับห้าหลุดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ส่วนวันนี้ตาก็ให้มานอยพิเศษรูดหนึ่งกับสี่ จับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่สี่ สี่เจ็ด นอยปกติรูดสี่กับเจ็ดจับคู่ที่สี่สาม สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดหกนอย วี ไอ พี รูดที่เก้ากับสองจับคู่ที่เก้าหก เก้าเก้า สองหกและสองเก้านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาต่อที่ของ เขาฝากมาค่ะเนาะแรกเขาฝากมาวันนี้ฮานอยแยกค่ะนอยพิเศษรูดแปดกับเก้าจับคู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและนอยปกติเจ็ดกับแปดจับคู่ที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดและแปดเก้านอย วี ไอ พี รูดหนึ่งกับสองจับคู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสองและสองสามค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เลขเขา ฝากมาทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะเด้งบนล่างค่ะนี่ค่ะ นอย วี ไอ พี เด้งบนล่างเนาะแปดหนึ่งบนและศูนย์แปดแปดศูนย์ล่างเนาะ ส่วนนอยพิเศษและนอยปกติหลุดเนาะค่ะมาเข้าที่นอย วี ไอ พี เนาะเด้งบนล่างเลยเนาะค่ะส่วนวันนี้เลขเขาฝากมาก็ให้มานอยพิเศษรูดแปดกับเก้าจับคู่ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนอยปกติรูดที่เจ็ดกับแปดจับคู่ที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้าเนาะส่วนนอย วี ไอ พี รูดที่หนึ่งกับสองจับคู่ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สองและสอง สามค่ะ เนาะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะที่ตาปากน้ำโพและเลขเขาฝากมาเนาะ ให้มาเป็นแนวทางกับ เอฟ ซี ทางช่องมือนี้ค่ะเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ได้ ครบจบทุกเซียนทุกอาจารย์มาฝากมาตอน เอฟ ซี แล้วแม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะหยิบจับคู่ใดอาจารย์ใดเซียนใดไปซื้อก็ขอให้ถูกให้มานกันเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่ ให้แนวทางมาเด้อจ้ะเนาะแม่เพ่นก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี